แซ่บแฮงที่สุดในโลก
อาหารอาหารถูกใจ
มา สวัสดีครับ มาพี่น้องมาเมื่อนี้ได้ แกงหนูใส่หวาย หนูตัวบักใหญ่เลยได้นี่ครับนี่ โอ้โหป้าโถ ฮ้อนๆ โอ้ย แม่หากะแกงแล้ว ป้าโถ โอ้ เอา มีผักอีหุ่มพร้อม พูดนะ <laughs> อายทวนๆเลยฮ้อนคักบ่ฮ้อนพี่น้องก็เบิ่งเอาพูดนะ โอ้โห อายทวนๆหากระปงหม้อใส่ผักอีหุ่มพร้อมนี่ ผักอีหุ่มพี่น้องเคยเห็นผักอีหุ่มบ่ นี่ผักอีหุ่ม ผักอีหุ่ม อืมมาบาทนี่ พี่แจว แจวโปก อันนี้ทอดไข่ทำแม่ เอามาจ้ำน้ำกันเบิ้งหวะ <laughs> เบิ่งคุยแจวมันก่อน ป๊าด โอ้ของแท้ แซ่บครับ ฝีมือเธอแม่ อืม โอ้ได้แห้ง สดน้ำแกง แซ่บหลายครับ <laughs> นี่ทอดไข่ เบิ่ง จำน้ำคุยใส่ผักอีหุ่มเหมือนกัน โอ้บ่ได้กินจะฟ้าเป็นอย่างพี่น้องเอ้ย สุดยอด อย่ากินแต่หวายเป็นหลัก มันแซ่บพี่น้อง โอ้โห หวายนี่พอดีกิน หวายอ่อนๆแม่ไปตัดมาใหม่ๆครับ พี่น้องหลายคนเพิ่งก็ถามอยู่ มันบ่มีพี่น้องมันใหญ่บ่ทัน <laughs> อันนี้หาได้ไป ได้ไปเล่มเอา มาแม่ๆครับ
โอ้
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บแห้ง
เวลาข้าวอะไร
แซ่บแห้งที่สุดในโลก
อ่าอาหารถูกใจ
มา
ถูกใจ โอ้ยเด็ดหน่อไม้ต้มก็บอกกิน
โอ้ยอย่ากินแต่หวายครับ
บอกเอา
แซ่บแห้ง
บ่ได้แกงสุกินเด้เนาะช่วงนี้
แม่บ่ได้กินเถิงนะ
ผัดแกงใส่โคงป่านั่นแหละแซ่บ
อืม
แล้วก็แกงใส่กระหมู
โอ้ถือใจเลยหมดเลยครับ ถือใจบ่าวแดงจักสิถือใจพี่น้องอยู่บุ <laughs> แซ่บแต่บ่าวแดงจักพี่น้องสิมักนำอยู่บุเนาะครับ นี่แหละครับ บ่าวแดง คำว่าบ่าวแดงมันเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง มันมาจากแนวอยู่แนวกินบ้านๆนี่นะครับ เคยกินแต่เกิด บ่แม่นแต่เคยกินแต่เกิด เคยกินแต่จำความได้ <laughs> เกิดมาจำความได้ก็เคยกินโลด ตะกี้ไอ้แกงสิ้นแห้ง เนื้อแห้งสิ้นแห้ง แกงสะพักอีหุ่มนี่ก็แซ่บนะครับ ไข่บ่ได้อันนั้นเลย แซ่บแกงหวายหลายบ่ได้ลงเลยทอดไข่ <laughs> ทอดไข่ทำแม่ หวายอ่อนๆ อ่อนๆงามๆเลยหวาย หวายน้ำขาวนี่กินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อผมสิบอก บางคนว่ามันขมถ้าหวายน้ำขาวมันจะขมพอดีกินกับป่น กับแจ่วแซ่บ นี่ทอดไข่ใส่ผักคะ ทอดไข่ใส่ชะอม โอ้แซ่บทอดไข่ทำแม่ก็ได้ อืม แซ่บ อืมพุ่นนะ ขาโต้ยเพิ่น <laughs> นี่ โอ้ฮ้อนฮ้อน โอ้คักหลายพี่น้องเอ้ย เป้าหมาย สายตา เลียวหาแต่หนูอย่างเดียวเลย <laughs> ผักอีหุ่มผมอยู่ใต้เพ ผักอีหุ่มแม่ ปลูกไว้อยู่สวน อันนี้ก็แซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆ แซ่บบ่าวแดง จวดครับ นะครับพี่น้องเอาขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับแซ่บบ่าวแดงบ่รู้จะแซ่บพี่น้องหรือเปล่านะครับถ้าพี่น้องคนใดแซ่บคือบ่าวแดงก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันแน่นะครับพี่น้องเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่และน้องไปเพียงสักนี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ